สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแปรงขัดโถส้วมกันนะคะ จากเพจสินค้าจากญี่ปุ่นเนาะอย่างแรกเลยเราจะรีวิวตัวนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์นะคะในการ ช่วยขัดโถส้วมนะคะ ตรงนี้ของเราค่ะ มันมีความพิเศษตรงนี้ในการเลื่อนเปิดปิดในการเลื่อนจับตัวแปรงตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ล็อกได้ด้วยนะคะเรามาลองดูกันเลยดีกว่าเนาะเนี่ยค่ะ เรา ใส่เข้าไปแบบนี้นะ เนี่ยเปิดเข้าไปจนสุดเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยล็อกมันเข้าไปค่ะนี่ได้ยินเสียงไหมคะ ตัวนี้จะเป็นเสียงล็อกเนาะไม่ให้ตัวแปรงเนี่ยหลุดออกจากตัวด้ามนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราทำการจุ่มลงในน้ำโถส้วมสักนิดนึง เห็นไหมคะมันจะมีน้ำยาฆ่าเชื้อออกมาสีฟ้าๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการขัดทำความสะอาดได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบซอสคราบสกปรกหรือว่าคราบฝังลึกตรงนี้ก็เอาออกหมดเลยนะคะ คือตัวแปรงเนี่ยมันจะโค้งรับกับเรียกว่าสรีระของโถส้วมนะคะ ตรงนี้ก็เห็นไหมคะออกเกลี้ยงเลย สะอาดมากๆ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการ กดชักโครกค่ะสักครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะค่าความสกปรกเนี่ยหายเกลี้ยงหมดเลย ถ้าไงอย่าลืมลองมา ใช้ตัวแปรงแบบนี้กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
3
ค่ะ หลังจากที่เรา ขัดโถส้วมเรียบร้อยแล้วเนี่ย วิธีการ ที่เราจะทิ้งนะคะ เราก็แค่นี่ค่ะ ดันมันออกมา ปุ๊บ นี่ หลุดทิ้ง มือเราไม่เปื้อนไม่เปิดด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะในการจบคลิปรีวิวสินค้าค่ะ